ทักทายทักใจนะครับ วันนี้ก็มาอธิบาย โช้คตัวใหม่นะครับ อันนี้OKD Piggyback นะครับ ก็คือเป็น sub tank อันนี้ผมรอให้มันออกหลัง ผมจะมาพูดทีเดียวเลยนะครับ ก็เลยยังไม่พูด ตอนแรกมัน ออกมาก่อนเป็น 215 มิลกับ 245 มิลต่างกันยังไง ใส่รถรุ่นไหนเรามาดูกันนะครับ เอา 245 ก่อนนะครับ 245 เนี่ย ถ้าเราไปใส่ใน Sprint จะสูงเท่าเดิม แต่เป็น sub tank นะ อันนี้พูดถึงหน้านะครับ แต่ถ้าเราไปใส่ใน GTS 2023 ไม่ได้นะครับ ได้ถึง 2022 แต่ได้ตั้งแต่ปีเก่ามาเลยนะ ยาวมาเลยตั้งแต่3วาล์วมาเลย ได้มาเป็นเกือบ10 ปีอ่ะนะครับ ก็คือใส่แล้วจะลงไป 1 นิ้วครึ่ง 1.5 นิ้วนะครับ ก็คือ ราคาเนี่ย 5,200 แต่นุ่มนุ่มเลย คืออันนี้ test แล้วนะครับ นุ่มเลย แล้วก็ อีกรุ่นหนึ่งคือ 215 มิล 215 มิล 215 มิล ถ้าไปใส่ใน LX LX ใส่ได้นะ LX LX กับ Vespa S ใส่ได้นะครับ ลง 1 นิ้วนะครับ ใส่ได้ ก็เป็น sub tank หน้าเหมือนกันนะครับ ก็คือปรับเนินปรับแข็งอ่อนนะครับ ปกติแค่นั้นเอง แล้วก็ถ้าเราไปใส่ใน Sprint ลงไปเลย 2 นิ้วครึ่ง 2.5 นิ้วนะครับ ก็คือใส่แล้วลงเตี้ยแป๊กก็คือพูดง่ายๆคือเท่า Super Low แต่หล่อกว่า แต่ราคาก็จะสูงกว่า ราคา Super Low 3,900 ราคาตัวนี้ 5,200นะครับ อันนี้ข้างหน้านะครับ อันนี้ก็คือโช้ค ใส่ข้ามรุ่นไม่ได้นะครับ อย่าลืมใส่ข้ามรุ่นไม่ได้ ก็คือ215เนี่ยจะใส่ LXS ได้ใส่ Sprint Prima ได้นะครับ245 จะมาใส่ใน Sprint ได้จะสูงเท่าเดิมนะครับ แต่ใส่ในGTS จะลงไปนิ้วครึ่ง แต่ 245 ไปใส่ใน LX ไม่ได้นะ เดี๋ยวโยงเดี๋ยวขี่ไม่ได้นะครับ อันนี้ ทีนี้เรามาฟังหลังหลังเนี่ยออกสดๆเลย หลังออกหลังจากที่หน้าออก 2 รุ่นแล้วนะครับ หลังเนี่ยตอนนี้ออก Sprint Prima มาก่อนยังไม่ออก LX นะครับ ก็คือเขาปรับมาหมดแล้ว อันนี้คือลอง test ในสนามแข่งทุกอย่างแล้ว ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ลองไปดูตามของเพจผมได้kustomstudio นะครับลง ก็คือลงมีไป test นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับ เขาทำแกนมาเลย 15 มิลนะครับ ลูกสูบเนี่ย 40 มิลนะครับ sub tank เนี่ยเป็น N2 N2 คืออะไร N2 คือไนโตรเจนนะครับเขาอัดแก๊สเป็นไนโตรเจนแล้วนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับแต่ว่าเขาแยกกระบอกไปที่เขาทำนะครับ แล้วก็สปริง preload ปรับ rebound 22 ระดับนะครับ อันนี้คือปกติ ก็คือถ้าเทียบมาก็คือทำได้เหมือนที่Öhlins ทำครับ Öhlins ทำได้ อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ความยาว 430 มิลนะครับ Sprint โช้คหลัง Sprint Prima ใส่ได้แต่ Sprint Prima นะครับ GTS ใส่ไม่ได้เพราะเป็นโช้คคู่ LX ใส่ไม่ได้เดี๋ยวโยงนะครับ ใส่ไม่ได้เลยโช้คมันจะยาวกันเยอะเลยนะครับ ใส่ไม่ได้เลย แล้วก็ยังรับประกันเหมือนเดิม 1 ปี ก็คือ เราซื้อที่ไหนก็ได้ครับ แต่ว่าตอนเรา สมมติโช้คมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยเราสามารถส่งไปเคลมที่บริษัทได้เลยครับ OKD ก็คือตามหน้าเพจเขาได้เลย แต่ซื้อร้านไหนก็ได้นะครับ ราคาเท่ากันหมดนะครับ ก็แล้วแต่โปรของร้านใครร้านมันเนาะมันก็มีหลายอย่างโอเค ก็วันนี้มาอธิบายประมาณนี้ให้เพื่อนๆรู้ว่าโช้คตัวใหม่ตอนนี้ที่ออกใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยคือตัวนี้เลย รู้สึกว่าเดี๋ยวจะออกLXS ด้วยนะ LXS เนี่ยน่าจะออกที่ผมถามน่าจะออกภายในเดือนนี้ภายในเดือนนี้อาจจะปลายเดือนหรืออย่างช้าน่าจะเป็นต้นเดือนหน้าน่าจะออกนะครับโอเคเดี๋ยวถ้ายังไงอันนี้ไม่รอนะก็เลยมาพูดก่อนเดี๋ยวมันช้าไปเดี๋ยวถ้ายังไงมี ตัวใหม่ออกก็คือตัวของ LXS ผมมาอธิบายให้ฟังอีกทีว่า สูงเท่าไหร่ยังไงเท่าไหร่อะไรเงี้ยการใช้งานเป็นยังไงนะครับโอเคถ้ามีอะไรคลิปหน้ามาอัปเดตเจอกัน